ซื้อสลากชุดขุนแผนมรกตนะครับ สลากออมทรัพย์ตัวใหม่ที่ธนาคารธกสนะครับ เปิดจัดจำหน่ายนะครับ ให้ทุกคนร่วมลุ้นรางวัลที่หนึ่งแบบจัดหนักจัดเต็มคือ สี่สิบ ล้านบาทนะครับ วันนี้เราจะมาดูกันว่าถ้าซื้อ สิบ ล้านบาทนะครับ จะการันตีผลตอบแทนรวม หนึ่งแสนสี่หมื่นสามพัน บาท เหมาะกับใครและถูกรางวัลไหนบ้าง เดี๋ยวเรามาชมรายละเอียดกัน ฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ฝากสลากออมทรัพย์ธกสชุดขุนแผนมรกต ผู้มีสิทธิ์ฝากบุคคลธรรมดาอายุ เจ็ด ปีบริบูรณ์ขึ้นไป ที่มีถิ่นที่อยู่ในประเทศไทย กลุ่มนิติบุคคล ส่วนราชการมีถิ่นที่อยู่ในประเทศไทย การรับฝาก รับฝากหน่วยละ สองพัน บาท ฝากผ่านแอปพลิเคชัน BAAC Mobile และเคาน์เตอร์ธนาคาร ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองห้าหกแปด เป็นต้นไป อายุการรับฝาก สอง ปี ครบกำหนดแบบวันชนวันนับจากวันที่ฝาก ดอกเบี้ยและเงื่อนไขในการจ่ายดอกเบี้ย ผู้ที่ฝากถึงวันครบกำหนดระยะเวลาการฝาก สอง ปี จะได้รับดอกเบี้ยหน่วยละ สิบเก้า บาท คิดเป็นอัตราดอกเบี้ยร้อยละ ศูนย์จุดสี่เจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ธกสจะโอนเงินต้นและดอกเบี้ยเข้าบัญชีออมทรัพย์คู่โอนของลูกค้าให้อัตโนมัติ ผู้ที่ฝากไม่ครบ สาม เดือน ธนาคารจะมีการคิดค่าธรรมเนียมการถอนจากมูลค่าสลากออมทรัพย์ สี่สิบ บาทต่อหน่วย ถอนคืนได้ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ บาทต่อหน่วย ผู้ที่ถอนคืนก่อนครบกำหนดจะไม่รับอัตราดอกเบี้ย เพราะนั้นไม่ควรที่จะถอนก่อนกำหนดนะครับ จำนวนเงินรางวัลนะครับต่อครั้งประกอบไปด้วย เงินรางวัลต่องวดมีจำนวนสูงสุดถึง หนึ่งแสนห้าพันหกร้อยเจ็ดสิบ รางวัล เป็นมูลค่ารวม เจ็ดสิบสองล้านสองแสนห้าหมื่น บาท โดยประกอบไปด้วยรางวัลที่หนึ่งแบบเสี่ยงหมวด หนึ่ง รางวัล สี่สิบ ล้านบาท รางวัลที่หนึ่งต่างหมวด สี่ รางวัล รางวัลละ หนึ่งพัน หนึ่ง ล้านบาท รางวัลที่สองหมุน สาม ครั้ง สิบห้า รางวัล รางวัลละ ห้าหมื่น บาท รางวัลที่สามหมุน สิบ ครั้ง ห้าสิบ รางวัล รางวัลละ สามหมื่น บาท รางวัลที่สี่หมุน ยี่สิบ ครั้ง หนึ่งร้อย รางวัล รางวัลละ หนึ่งหมื่น บาท รางวัลที่ห้าหมุน หนึ่งร้อย ครั้ง จำนวน ห้าร้อย รางวัล รางวัลละ ห้าล้าน อ่ะ ห้าพัน บาท โทษที รางวัลเลขท้าย สี่ ตัวหมุน หนึ่ง ครั้ง จำนวน ห้าพัน รางวัล รางวัลละ ห้าร้อย บาท รางวัลเลขท้าย สาม ตัวหมุน สอง ครั้ง จำนวน หนึ่งแสน รางวัล รางวัลละ สองร้อย บาทนั่นเองนะครับ ซื้อสลากออมทรัพย์ชุดขุนแผนมรกต สิบ ล้านบาท จะได้รับ ห้าพัน หน่วยนะครับ เพราะว่ามันหน่วยละ สองพัน เนาะนะครับ แล้วก็ จะการันตีถูกรางวัลเลขท้ายสามตัวหมุนสองครั้งเพราะว่ามันจะครอบคลุมเลขท้ายสามตัวนะครับ ครอบคลุมทันทีเลยนะก็ถูกแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยโดยเลขท้ายสามตัวเลขละสองร้อยบาทจะถูกสิบหมายเลขสองร้อยคูณสิบก็ สองพัน บาท สองพัน บาทคูณยี่สิบสี่ก็ สี่หมื่นแปดพัน บาทครบกำหนดจะได้ดอกเบี้ยหน่วยละสิบเก้าบาทนะครับสิบเก้าคูณ ห้าพัน หน่วยเท่ากับ เก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับรับไปเลยนะ นะรับไปเลย ครบกำหนดจะขายได้หน่วยละ สองพัน บาท สิบเก้า สตางค์คูณ ห้าพัน หน่วยเท่ากับ สิบล้านเก้าหมื่นห้าพัน บาทรางวัล สี่หมื่นแปดพัน บาทนะครับบวกกันได้ สิบล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นสามพัน บาทนะครับรับเงินก้อนนี้ไปเลยนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากตัวธนาคารธกสมาในที่ด้วยนะครับใครอยากที่จะ ลุ้นกันว่า ถ้าจากสองล้านเป็นสี่ล้านเป็นห้าเป็นหกล้านเป็นแปดล้านเนี่ยจะถูกรางวัลเท่าไหร่เดี๋ยวเราติดตามรับชมกันจะมากันในทุกอาทิตย์แน่นอนนะครับฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจด้วย ก่อนจากกัน ASUNGHA-Review เตือนภัยเพื่อรู้ทันมิจฉาชีพนะครับหากท่านต้องการจะกู้เงินนะครับแล้วไปเจอนะครับพวกเงินกู้ออนไลน์นะครับที่ให้คุณนะครับดังต่อไปนี้ หนึ่ง เร่งให้คุณโอนเงินเพื่อเป็นการค้ำประกันหรือค่าทำสัญญามาก่อนที่จะได้รับสินเชื่อ สอง มีการอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้บริหารระดับสูงที่ให้ช่วยให้คุณผ่านหรือกู้เงินผ่านได้นะครับ สาม พยายามสร้างความน่าเชื่อถือโดยการออกเอกสารสัญญาที่มีตาหน่วยงานรัฐเช่นแบงก์ชาติให้มั่นใจได้เลยว่าพวกนี้คือมิจฉาชีพนะครับเพราะนั้นอย่าเพิ่งเชื่อเด็ดขาดเลย บัญชีม้าซิมม้านะครับเปิดขายให้เช่าให้ยืมโทษหนักนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะโทษหนักโฆษณาก็ไม่ได้นะนะครับ โดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุกสามปีหรือปรับ สามแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ เป็นธุระจัดหาโฆษณาเพื่อให้มีการซื้อการขายการให้เช่าการให้ยืมจำคุก สองถึงห้า ปีหรือปรับนะครับ สองแสน ถึง ห้าแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับครอบคลุมบัญชีม้าซิมม้าบัญชีบัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ e-wallet ด้วยเพราะนั้นระมัดระวังนะอย่าตกเป็นเหยื่อนะครับของแก๊งมิจฉาชีพพวกนี้เขาจะเอาบัญชีเรานะครับไปหลอกเงินคนอื่นนั่นเอง สแกน คิว อาร์ Code เพื่อรับเงินไม่มีอยู่จริงนะครับหากมิจฉาชีพมาบอกว่าคุณจะได้รับเงินคืนอย่างนู้นอย่างนี้และให้คุณสแกน คิว อาร์ Code นะครับเพื่อรับเงินย้ำอีกครั้งหนึ่งนั่นเป็นการสแกนเพื่อจ่ายเงินไปให้มิจฉาชีพนะครับมิจฉาชีพกำลังหลอกคุณอยู่เพราะนั้นอย่าสแกนเด็ดขาดนะครับเพื่อรับเงินไม่มีนะใครมาบอกให้สแกนรับเงินให้ทำการบล็อกคนนั้นซะนะครับหรือถ้าไม่มั่นใจให้ติดต่อหน่วยงานนะครับ หรือบริษัทนะครับที่ถูกแอบอ้างนั้นนะและจะได้รู้ความเป็นจริงเพราะนั้นระมัดระวังประเด็นนี้ด้วยนะครับ มาอีกแล้วนะครับ หลอกลงทุนนะ เดี๋ยวนี้มีการหลอกลงทุนมากมาย ไม่ว่าจะเป็น หนึ่ง การแอบอ้างเป็นธนาคารหน่วยงานรัฐนะครับ โดยมีโลโก้เหมือนเป๊ะเลยนะครับทำเลียนแบบได้เนียนมาก สอง นะครับ หลอกล่อด้วยผลตอบแทนที่สูงเกินจริงนะครับ โดยผลตอบแทนเกินกว่าการลงทุนในตลาดหุ้นอีกนะนะครับ รับรองผลตอบแทนไม่ต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนนะ เยอะมากนะครับ สาม มีการหว่านล้อมให้เหยื่อตายใจ มีการลงทุนเพิ่มอีกนะครับ แรกๆมันก็จะให้คุณอยู่นะครับ เพื่อมันจะให้ปันผลกับคุณเล็กๆน้อยๆ เพื่อเป็นการซื้อใจคุณ แล้วก็ซื้อให้คุณรู้สึกเชื่อมั่นนะครับ แต่สุดท้ายแล้วมันจะดึงเงินของคุณไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนสุดท้ายไม่เหลือ สี่ นะครับ มีการบ่ายเบี่ยงไม่จ่ายเงินนะครับ และหายไปอ้างว่าขาดทุนอ้างว่ามีปัญหาระบบอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ จำเอาไว้ว่ามีสติอย่าหลงเชื่อนะครับ สอบถามข้อมูลโดยตรงจากหน่วยงานที่อาจจะถูกแอบอ้างหน่วยงานจริงนะครับ ให้สอบถามข้อมูลจากหน่วยงานจริง แล้วก็สาม ศึกษาข้อมูลทำความเข้าใจก่อนตัดสินใจลงทุน ไม่มีการลงทุนใดนะครับ ที่ง่ายดายแล้วก็ได้ผลตอบแทนสูงจำเอาไว้นะครับ
ก่อนจากกันนะครับติดตามเรื่องราวเกี่ยวกับบัญชีเงินฝากหุ้นกู้นะครับพันธบัตรออมทรัพย์รัฐบาลนะครับอสังหาในหน้าเรื่องราวดีๆข่าวสารโดนๆนะครับผ่าน channel ASUNGHA-Review นะครับมีเรื่องราวให้เสพนะครับหลากหลายมากแล้วก็การคำนวณนะครับไม่ว่าจะเป็นคำนวณพันธบัตรคำนวณสลากออมสินนะครับคำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากและแคมเปญต่างๆนะครับอย่างต่อเนื่องแล้วก็รู้ก่อนใครนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe มี playlist มากมายนะครับให้เลือกชมสามารถเข้าไปชมได้ใน playlist นี้นะครับเลือกได้เลยนะฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็สามารถที่จะแสดงความคิดความเห็นผ่านคลิปวิดีโอทุกคลิปวิดีโอถามคำถามอะไรก็แล้วแต่นะครับถามได้มาเลยนะครับตอบให้นะ